ขึ้นอารมณ์ ชนนิยมเทิดพระฮู้ ครูสายยา ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับครูไม่ใช่มีหน้าที่เพียงสอนวิชาความรู้ให้กับเธอเท่านั้น แต่ครูเป็นมากกว่านั้น และที่สำคัญ ในวิญญาณของความเป็นครูต้องการอบรมสั่งสอนเธอให้เป็นคนดีของสังคม เมื่อเธอเป็นคนดีครูก็มีหน้าตา หากเธอชั่วช้า ครูจะเอาหน้าตาไปอวดใคร ลำดับต่อไป เรามาร่วมกันขับร้องเพลงพระคุณที่สาม ซึ่งมีเนื้อความที่น่าประทับใจ ครับเชิญนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่6ครับ
หนึ่ง สอง สาม โลกและภัยยามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยยามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร